มาน่าจะพอวันนี้เอามาสิบกว่ายี่สิบลังเดี๋ยวก็ป้าหลังแกป้าไหล่แกจะใช้ดีวัวลุงเด่นนี่แหละนะ อืม ดูพี่น้องดู นี่จะเข้มข้นมาก อืม โอ้โหนี่เลือกเอาเองได้เลยกิโลร้อยเจ็ดสิบ โอ้ยรีบรีบมากเลยสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ครัวลุงเด่นนะครับ โอ้ย ป้าไหลโทรมา แต่ตั้งแต่เจ็ดโมงละ ลุงเด่นรีบเอาดีวัวมาส่งหน่อยไม่มีดีใส่ลาบแล้วลูกค้าเต็มร้านแล้ว เราก็เลยออกกันมาแต่เช้านะครับวันนี้ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่า คลิปล่าสุดลุงเด่นอยู่ไหนอยู่อยู่จังหวัดตากนะครับเนาะแล้วก็ขับรถมาฝนตกหนักมากก็เลยยิงยาว สี่ชั่วโมงกว่ามาถึงเชียงรายนะครับตอนนี้ก็ กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเดี๋ยววันนี้จะเอาดีวัว เอาดีวัวไปส่งป้าไหลนะครับเพราะว่า ดีวัวแกหมดลูกค้าเต็มร้านเลยแล้วผมก็หิวข้าวมากเมื่อคืนผมไม่ได้กินข้าวอีกแล้วไปฉลองอะไรสักอย่างกันที่บ้านเมื่อคืนนะสวัสดีผู้จัดการด้วยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ลุงเด่นด้วยนะคะ
ครับ เอาต้องมาส่งอ๋อมาส่งของแต่เช้าเลยเดี๋ยวแวะกินลาบป้าไหลกันไหม
ได้เลยค่ะ
กินลาบกินต้มเพราะว่าวันนี้ภารกิจเยอะอย่าสั่งเยอะอย่ากินนานเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปส่งให้
เรา ค่ะ วันนี้วิ่งส่งดีวัว
นะเออทั้งทั้งเชียงรายวันนี้
ค่ะ
ก็เลยเอามาเต็มหลังรถเลยวันนี้เอารถกระบะมาครับวันนี้
เราไปเที่ยวนานไปหน่อยเนาะ
เราไปเที่ยวนานแล้วไม่มีใครไปส่งของให้เรา
วันนี้แล้วก็อ่าทางเพจก็เริ่มจะตอบเพจแล้วก็ทักสั่งสินค้าได้เลยนะคะ
อ่า
ลูกค้าที่รออยู่
ใคร ใคร ทักมาเยอะมากในเพจคือไม่ได้ส่งของประมาณสิบกว่าวันเกือบยี่สิบวันคือ
ค่ะ
เอ่อก็บอกลูกค้าบอก เอฟ ซี บอกเพื่อนๆบอก เอฟ ซี ทุกคนบอกให้สิ้นเอ่อค่อยทักมาใหม่ต้นต้นเดือนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พร้อมจะส่งแล้วครับนะ
ค่ะ
ก็ ใกล้ถึงละร้านลาบป้าไหลอยู่
จ้ะ
บ้านฟาร์มนะครับบ้านบ้านฟาร์มนะใกล้ถึงละเดี๋ยวเราก็ไปช่วยคนขนของแล้วก็แวะกินลาบป้าไหลสักแป๊บหนึ่งก่อนไม่ได้กินลาบป้าไหลเมื่อละไม่ได้กินลาบเหนือเมื่อละ
เจ้า
กินลาบก็ต้มแกงออมพอละ อ่ะ
ไปกัน
มาน่าจะพอวันนี้เอามาสิบกว่ายี่สิบลังเดี๋ยวก็ป้าหลังแกป้าไหลแกจะใช้ดีวัวลุงเด่นนี่แหละนะ ดีวัวครัวลุงเด่น เมื่อก่อนเขาก็เคี่ยวเองตอนนี้แกกินตอนนี้เราติดใจรสชาติสวัสดีครับฝากหน่อยสามกล่องสสามลัง ร้านเปิดแล้วเนาะ อ่าปลาไหลโทรหาแต่เจ้าเลย โอ้ ละลาบกินได้หรือยังครับ ได้แล้วเนาะไปไปหิวหิวข้าว ลุงเด่นนะหิว ขอจะได้คลิปอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงดีลุงเด่นหมดเลยครับ <laughs> ลาบลาบลาบเสร็จหรือยังครับ
เจ้าเซฟเจ้า
เอามากินลาบพอดีนะครับพี่น้องดู
นี่เปิ่นสั่ง
สั่งกลับบ้านเนาะ
กับ
อืม
สั่งโตมาสั่ง
เอาลาบกับต้มขมพอแล้วครับวันนี้
เจ้าลุงเด่นจะกินนี่แหละเจ้า
กินนี่เลยครับอยากกินข้าวพอดีเลยแต่ขึ้นมาได้กินข้าว นี่นี่ดีโรงเรียนมาถึงก็ใส่เลยพี่น้อง <laughs> มาถึงก็ใจได้เลย ร้านลาบปลาไหลครับ ขายดีเหมือนเดิมร้านนี้มาตอนเที่ยงนี่ เต็มร้านเอียดเลย บรรยากาศหน้าร้านลาบป้าไหล่ครับ มีประมาณกี่โต๊ะ สี่ห้าสิบโต๊ะอย่างมั้งเนาะร้านลาบป้าไหล่ผมมารีวิวน่าจะเป็น อี พี ที่เกือบจะยี่สิบแล้วครับนะ นี่ไก่นึ่งน้ำพริกข่าเฮ้ยไก่นึ่งน้ำพริกข่าก็มีครับมาใหม่ไก่อบเกลือต้มแซ่บปลาคังเขียดทอดเป็นอาหารพื้นบ้านครับ ยำน้อยมีแล้วพี่น้องควายน้อยนึ่งยำฮกตับมะเขือ อาหารเหนือเหนืออาหารเมืองเมือง ไปผักที่นี่ฟรีด้วยนะดูบรรยากาศถ้าเป็นตอนเที่ยงนี่จะเต็มเอียดเลยครับตอนนี้เรามาแปดโมงกว่ารีบมาเธอไปเอาไปเอาผักหน่อยไหม
จ้ะ ค่ะได้ค่ะ
ไปไป โอ้ ตื่นเจ้าเจ้ามากินลาบก่อนดีกว่าจะได้สดชื่น หัวไม่มือมาแดง
พอพี่แห้งยาก
มันมีแห้งย่างร้านลาบอะไรใส่ดีขมขมดีใส่ดีลุงเด่นนะร้านนี้
หลับเหนือแต่แต่เลยเจ้านี่
ลาบเหนือแต้
เหมาะขนาดเนาะร้านแล้ว
อาหารอาหารเหนือนี่ต้มปลาคังที่ที่นี่มันมันใกล้ศูนย์ราชการครับตอนเที่ยงมานะหรือว่าคนลูกค้าขาจรขาประจำเราก็เป็นเยอะ
อาหาร ค่ะ
ก็คือ ดูเธอนับดูโต๊ะเก้าอี้ดิโต๊ะใหญ่
โอ้ห้าสิบได้เลยล่ะลุงเด่นห้าสิบโต๊ะขึ้นได้เลยนะเนี่ย
ฮะ อ่าโต๊ะข้างหลังนั้นยิ่งยาวเธอดูดิเธอดูโต๊ะนั้นนะกินยังกันยังไงนะ
ค่ะ อันนี้อันนี้น่าจะเป็น วี ไอ พี
อ่าประมาณ สามสี่สิบเก้าอี้ แหมกินลาบนี้เอานั่นหน่อยสักหน่อยดีกว่า <laughs> ยังยังยังงานเยอะวันนี้
วันนี้เราจะต้องรีบส่งงานนะคะ
ไป
เย็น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 ๆแล้วเขามาค่อยมานั่งดื่มก็ได้
ไป หนึ่งหนึ่งหนึ่งส่งงานสองไปส่งของที่บ้านอีก
ค่ะ
ไปเคลียร์หลายอย่าง กินน้ำกินท่าเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวมันปลาไหลเสร็จส่งดีเสร็จก็ไปด้านแถวอำเภอเวียงชัยอำเภอพญาเมงรายอำเภอเทิง
ค่ะ
อำเภอเทิงคงไม่ถึงเพราะว่าเอามาไม่เยอะ
อืม
อันนั้นอีกอ่ะ
พริก
เขาสั่งพริกลาบร้อยถุงนะ
เออเออเราต้องไปแพ็คพริกวันเนี้ย
เขาสั่งพริกลาบร้อยถุงแล้วเขาก็สั่ง
สั่งดีบัวด้วยค่ะ
สั่งดีวัวสิบลังกันอ่ะเสียเสียเต้ยตลาดเทิงครับตลาดสดเทิงเต้ยการค้าที่เทิง
ค่ะ
ก็ใคร เอฟ ซี ที่อยู่ที่อำเภอเทิงไปยังเชียงคำไปทางพะเยาก็มาซื้อที่ตลาดเทิงได้นะร้านเต้ยการค้า
อืม กลับไปเราต้องไปแพ็คพริกช่วยกันละเอาร้อยถุงใช่ไหมคะ
เราออกเดินทางปุ๊บเขาก็สั่งมาปั๊บ ก็ขาดจังหวะไปเกือบยี่สิบวันอ่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูลาบเรา
จ้ะ
มาละลาบปลาไหลนี่ลาบวัว
คือลุงเด่นคุ้ม
ใส่ดี ต้มขมแกงอ่อมแกงนี่เหมาะครับตอนเช้านี่นี่ ผมอำลำแล้วก็หอมกินเครื่องเทศครับ ที่นี่เป็น signature เลยแหละร้านลาบปลาไหลนะครับพี่น้องก็เป็น มาเชียงรายก็ต้องมาชิมครับร้านลาบปลาไหลเรามาดูนี่แกงอ่อม แกงอ่อมเนื้อตอนเช้าๆนะ สดนี่ไปแกงอ่อมแกงนี่จะเข้มข้นมาก อืม นี่ดู ผักที่นี่ก็บริการฟรี คืออยากได้ไปตักเองเลยนี่นี่ก็เป็นดีวัว กินกับข้าวเหนียว
โอ้ขอบคุณมากค่ะเรา
เสิร์ฟ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักอย่างนี้ลาบเหนือ
รู้ผักอะไรบ้างเนี่ย
ผักหลายอย่างโอ้ ร้านนี้ก็คือกับข้าวมีเป็นร้อยอย่างนะ
ค่ะ
กับข้าวเหนือกับข้าวเมืองเยอะแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจมารีวิวร้านเต็มที่เราแค่มากินแล้วเราก็จะรีบไปอ่ะเธอจะชิมก่อนไหม
อ้าวไม่ไม่ไม่ลุงเด่นชิมเลยค่ะ
น้องฝ้ายเขาไม่ค่อยถนัดข้าวตอนเช้าแต่ว่าอ่ะ อ่ะ มา ก่อนอื่นเลย ชิมอันนี้ก่อนดีกว่า คุ้นๆหรือเปล่าเนี่ย
คุ้นๆ <laughs> อื
อื
ม
มอืมเมื่อไหร่ใครเอากระเทียม เอากระเทียมสับมาใส่ มัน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 เออมันมีรสชาติดีว่ะเนี่ย
ชูเลยใช่ไหมคะ
เป็นกระเทียมหรือหอมดองเออน้ำน้ำหอมดอง เขามีสูตรดีกว่าเราอีก อืม มาถ้าเวลามากินร้านนี้แล้วมัน มันอร่อยแล้วมันมีมันมีอะไรไม่รู้ที่บอกไม่ถูกไม่เคยใส่อะไรเงี้ย รู้สูตรละ เจ้าของก็อยู่ข้างๆอยู่ องค์เขาลงวายนอน หัวไม่มือมาแดงนี่กำแหลกหัวไม่มือมาแดง อืม กลิ่นเครื่องเทศเอกลักษณ์ หอมบอกแควนหอมเครื่องเทศบอกได้บอกแควนหอมเครื่องลาบเหนือ อืม มันจะ อืมมากขนาด อืม เอาข้าวเหนียวจ้ำดีกินก็ยังล้ำนะพี่น้อง อืม อยากกินข้าว จะขึ้นอยากกินข้าว ข้าวกับฮ้อนๆมากเลยพอข้าวนี่ดู ข้าวฮ้อนๆ ฟังกินครับเดี๋ยวผมจะเอาพริกลาบมาส่งตัวอยู่
แกงข้าวหมูเจ้าไม่ได้แถมให้เจ้า
โอ้ โอ้
โอ
กิน้เชี่ยงวันอะไรอย่าไปได้หอมกันเนี่ยอันนี้ถ้าใครไม่กินเนื้อใครที่ไม่กินเนื้อ สั่งอ่อมหมูได้เครื่องในหมู นี่แกงอ่อมตั้งเหนือครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวแป่งกำเข้าแล้วนี่ โคโลงยังไงเหมือนกัน เออ หัวเป็นมือมันแดง อืม หลาบได้เหมือนกันมากแต่ เอาข้าวเหนียวเอาข้าวจ้ำนิดเดียวก็พอ มันเข้มข้น ถึงข้าวกับดีม้วนกันเนอะ มีแห้ง มีแห้งเหนียวไม่เหนียว เดี๋ยวต้มแกงอ่อมหมู แกงแกงอ่อมหมูก็แกงแกงอ่อม ถ้าทางอีสานว่าแกงอ่อมก็เป็นใส่ผักใส่อันนี้อย่างนั้นถ้าเป็นทางเหนือว่าแกงอ่อมก็คือ เนื้อล้วนๆเครื่องในหมูเครื่องในเนื้อเราใส่เลือดใส่เร็วไปหน่อย ไม่ปลาไหลไม่บอกมันร้อยถึงเนี่ย อืมลองชิมดู อืมพี่ก็ทำให้เป็นอ่ะอร่อยมากแกงอ่อมอย่างนี้เลย น้ำซุปแบบโคตรเทพเลย อันนี้ แกงอ่อมตรงนี้ให้ห้าดาวเลย เต็มห้าให้เต็มสิบให้สิบครับตรงนี้ เข้มข้นมาก แล้วแกงอ่อมหมูไม่ได้กินเมื่อนะครับเหมาะขนาดเลย เดี๋ยวชิมดูแกงอ่อมเนื้อ อืม อืม แกงอ่อมเนื้อก็ออกขมๆใส่ดีเข้าไปหน่อย อืม โอ้เนื้ออร่อยมากอร่อยมาก อืม ดูพี่น้องดู กับข้าวเหนือมันต้องแบบนี้ ลาบมันต้องขม อืม ผักไผ่แห่งกำ กะลำกำ อืม เดี๋ยวแม่ผู้จารย์ลองชิมให้ดู แกงอ่อมอร่อยมาก
ลุงเด่นกินไปก่อนเลยค่ะ
เปลี่ยนข้าวกับดีไปน้อง
แสบแห้งอะนะ
อืม รสหิวมากเลย แล้วก็อร่อยมากเลย แกงอ่อมแกงอ่อมนี่ผมให้เต็มเนี่ยอร่อยมากเลยว่ะ เขาพริกเข้าเกลือ แล้วมันหอมแล้วมันตุ๋นนานอ่ะเนื้อน้ำซุปความหวานจากเนื้อออกมานี่หมดเลย แล้ว อืม โอ้ แกงอ่อมนัวเนาะ นะกินอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมนะครับ ใครมาไม่ถูก search เลยร้านลาบป้าไหล่ถ้ามาเชียงรายแล้ว พิมพ์ว่าร้านลาบป้าไหล่
ค่ะ
ขึ้นเลยมันก็มาตาม Google เลยครับ แต่บอกไว้ก่อนอย่ามาตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบ ไงนะ อาจจะไม่มีที่นั่ง หลังจาก สิบเอ็ดโมงครึ่งขึ้นไปลูกค้าจะเต็ม จนถึงบ่ายโมงจะเต็มนะครับ
ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงรายเนาะร้านลาบปลาไหล
อืมก็ อืม ปลาไหลยังแต่ปลาไหลใช้ดีลุงเด่นอะ อะไรมันก็ต้องมีมาตรฐานอยู่งั้นแกก็ลูกค้าวันหนึ่ง
เยอะนะ
เยอะขนาดนี้ ถ้าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ดีจริงก็เข้าร้านปลาไหลไม่ได้หรอก ยี่ห้ออื่นก็เยอะแยะแกก็ไม่เอาเลย
แล้วก็ดีวัวของเราอีกร้านหนึ่งก็อยู่ที่ร้านอะไรนะคะ อะไร ที่เราไปกิน ที่ไปหากับพี่โยอ่ะ
ปาติ๊กเหรอ
นั่น อ่าปาติ๊กไปซื้อได้นะคะ
อืม ติ๊กแมงงาม
อ่าอันนั้นก็อร่อยร้าน
ร้านติ๊ก ร้านน้ำราดซอยหนึ่ง นั่นก็กับข้าวอร่อย กับข้าวเมือง อืมก็ ซื้อนี่ไปให้แม่ไหมเนี่ยให้แม่อร่อยเนาะ
รีบไปสิ
กินกินลาบงัวอิ่มครับนี่ยอดมะเฟืองพี่น้องนี่นะเอากินกับลาบนะครับ ยอด เห็นยอดมะเฟืองแล้ว ลาบ สุดยอดลาบอะไรครับพี่น้องมากินมาจิ้มฮอตเตอร์ลาบวันนี้ เต็มแกงอ่อมสุดยอดต้มขม
ก็แรก ว่าจะ
เหมาะ
ว่าสิว่ากินข้าวเช้าเด้ซิมลาไปคำนึง
อืม
บาด
หมดเลยอันนี้กินอันนี้อันนี้กินเล่นๆนะไม่ได้กินจริงนะถ้ากินจริงจะสั่งเยอะกว่านี้อันนี้แบบเดี๋ยวเราจะขับรถแล้วไปหลายที่แล้วไม่อยากจะกินแบบง่วง
น้ำย่อยมาแล้ว เราต้องเกือบไปถึงอำเภอเทิงเลยเนาะ
ๆอ่า
ขับรถไป
ผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมได้ครับร้านลาบป้าไหล่ใครมาเชียงรายแล้วกินลาบอยากกินลาบเหนืออยากกินอาหารเหนือแต้ๆเชิญเลยครับร้านลาบป้าไหล่แต่ว่าอย่ามาตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
มาเลยค่ะ
มันจะไม่มีที่นั่งจริงๆอันนี้พูดจริงครับไม่มีที่นั่งมาก็มามาก่อนเที่ยงหรือว่าหลังเที่ยง
ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดเนาะ
อ่าถ้าลูกค้าต่างจังหวัดแต่คนที่นี่
แต่ว่าลูกค้าในพื้นที่เขารู้กันละ
เออในเออใช่คนในพื้น
เขามาก็ <laughs> รีบนั่งโต๊ะเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ่าผักก็ไปหยิบเองเพราะว่า มันบริการไม่ไหวคนมันเยอะตอนเที่ยง
ป้าไหลบอกว่าตอนนี้ขยายไปอีกสิบโต๊ะค่ะ
อืมขยายไปข้างในอีกก็เรียนเชิญครับมาเชียงรายแวะมาชิมมาอุดหนุนได้ครับ
ไม่งั้นไม่จริงขยายร้านไม่ได้ขนาดนี้เนาะ
อ่า ไปเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยนะวันนี้ก็ขึ้นหายอดมะเฟืองกับลาบงูเอ้ยเนาะตะกี้เมื่อกี้ลืมไปเก็บมานั่นแหละยอดมะเฟืองนั่นแหละกับลาบนี่ขมจำลำขมอำลำมะ
ค่ะ
ไป
ไปเดินทางกันเลยค่ะอย่าเราจะช้า
ไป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 แล้วครับกินข้าวอิ่มแล้ว มาถึงนะครับร้านนี้หมดขอโทรไป
โอ้หมดจริงอ่ะไม่มีว่างเลย
อ่า ไม่มีไม่มีหมดเกลี้ยงเลย ร้านป่ายุทธร้านนยุทธบ้านใหม่โพงงามครับที่นี่นี่ โอ้วันนี้ไม่มีลูกค้าปกตินี่ ดีโรงเรียนหมดหรือเปล่า คนถึง
ถือว่า
อืม
ไม่มีลูกค้า
เนื้อแกงกิโลร้อยหกสิบบาทเองครับที่นี่นะขายดีมีไส้วัวไส้ควายด้วย อะไรครับ อ่ามาดูมาดูเนื้อมานี่หน่อยร้านป่ายุทธครับ โอ้โหนี่เลือกเอาเองได้เลยกิโลร้อยเจ็ดสิบ
ควาย
จิ้นงัวจิ้นควายหม้อขนาดคำเลือกเอาจอแบบไหนก็ได้เลือกก็ได้เลย ฮะ พูดนะครับถุงอยู่แล้วพูดนะครับ ถุงกับติกีบ มีมีจิ้นส้มตัว มีหกตัววันนี้ ดูนะโอ้นี่ก็เต็มหม้อเลย อ่ะผู้จัดการกนของเจ้าของร้านช่วยหน่อย <laughs> เจ้าของร้านช่วยเดี๋ยวลุงเด่นมาร้านนี้ต้องเปิดดู เปิดดูเนื้อเขานี่แหละเขาดูหน่อยวันนี้ โอ้ไส้ควายก็มีครับพี่น้อง โอ้ยำหกก็มีเสือร้องไห้ก็มี ร้านนี้เขามีชุดแบบ ชุดซอยจุครับมันเย็นเจี๊ยบเลยนะ มีจิ้นส้มควายด้วยจิ้นส้มงัวเนาะ มีจิ้นส้มงัวกินกับข้าวเหนียวครับเหมาะ อ่ะเรามาถึงแล้วก็ใคร หมดหลายวันเนี่ยปกติต้องเต็มแพ็คเนี่ยนะ นี่ดีบัวลุงเด่นครับนี่แหละมาซื้อมาซื้อกันได้เลย เห็นไหมอืม นี่เอ้ยแล้วเวลามีการมีงานนะอยากได้เบอร์โทรนี่นะบางทีมีคนถามว่าเบอร์โทรอะไรบ้านใหม่โพงามก็นี่เบอร์โทรตามนี้เลย อยากจะสั่งเนื้อมีขึ้นกินแขกแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ครับเนื้อที่นี่ถูกรับรอง ก็ซื้อเอาไป แกงในกิโลละเจ็ดสิบเองอะ ราคาถูกกว่าหมูอีก คนบ้านเฮาเนี่ยไปแกงออมแกงอย่างคนนี้ชอบครับเนี่ยเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับนี่มี ไอ ดี ไลน์ก็มีแล้วก็มี มี เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับสั่งได้ตามนี้เลย อ่า ของเราเข้ามาเต็มแล้วนะครับพี่น้องนี่ ร้านนี้เขาเกะ
ในร้านมาแพ็คนึงแล้วก็แชร์ไปในที่
มดมดเบ็ดตี้แล้วครับ
กำลังมดแต่ว่านี่
อ๋อพอดีเลย
วันก่อนนี่นะมดวันก่อน
ครับอ่ะมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะครับที่นี่มาสั่งกันได้เลย มีมีบริกไม้ขายพร้อมนี่กับลาบ
มีทุกอย่างนี่ทำดีกับเนี่ยเขาหัวโอ้นี่เขาหัว
นี่ โอ้นี่เนาะ กับลาบพี่น้องเอ้ยกับลาบเหมาะขนาดนี้
นี่เขาควาย
โอนเอาดีกว่า
เอา
เจ้า
ร้านนี้เขาจ่ายสดตลอดเขาพร้อมเพย์แล้วดิ เอาเบอร์โทรพี่ไหมพร้อมเพย์ไหม
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้เอาไอ้นั่นมาเด็ก
ได้ยังเสร็จได้ยัง ผู้จัดการได้เสร็จแล้วนะ
ไปบ้านปากการ
อ่าไปอำเภอพญาแมงรายต่อครับ คือ มันหมดหรือยังอ่ะเหลือไม่เยอะนะเหลือเหลือที่เทิงคงไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ได้ไปค่ะน่าจะ
ไม่ได้เอามาเยอะ
น่าจะถึงบ้านเจ๊เตี้ยงไปบ้านพี่การและบ้านเจ๊เตี้ยง
อ่าที่พญาแมงรายนะเพราะว่าเดี๋ยวเทิงเส้นเทิงเราจะวิ่งอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าเขาสั่งพริกลาบไว้อีกร้อยถุง
แต่ว่าถ้าลุงเด่นได้ได้ได้ออกไปเวียงชัยให้ได้ก็ดีไปส่งหนองประแดงอะเอ้ยหนองอะไรกาดป่ายางมนค่ะ
อ๋อกัดไปยังมนนะ
ค่ะพี่คนนั้น ที่เขาก็มีเพจแล้ว
บ้านไอ้ติ๊กก็ไม่ได้ไปเอาหาแกเดี๋ยวติ๊กเมียงาม
ใช่ วันนี้เราต้องทำการบ้านกันว่า เราจะไปส่งเส้นไหนบ้าง
อ่า เขาปิดแอร์เหรอ อำเภออำเภอเวียงชัยครับที่นี่ก็หนองหลวงครับอาณาจักรหนองหลวง โอ้ อยู่สวย ชิว ปาการหมดหรือยังเนาะปาการ โอ้ยังเหลือเต็มอยู่เลยไม่เอามั้งเนาะ
ลองถามมันก็
อ่ะเรา โอ้แกหลับอยู่ป่ะ ใช่แกไหมนะ
ไม่ใช่
จดเบอร์โทรให้พี่หน่อยพี่บางทีมันทำมือถือนี่ไป แต่เขาก็
เบอร์โทรเหรอเบอร์โทรศูนย์หกสอง
เนี่ยเนี่ย
สี่ศูนย์แปดเก้าห้าเก้า ห้าเก้าสองห้า
เดี๋ยวให้น้องไฟไปถามก่อนว่าเขาจะเอาไหม เจ้านี้เขาลงทีเยอะครับของปราการเนี่ยนะบ้านเอ่อบ้านซบเปาครับเลยแยกซบเปาถนนบายพาสตัดใหม่ตรงนี้ วิ่งไปถึงอำเภอเทิงนะครับตอนนี้ ตรงมากถนนดีมากนะแต่เมื่อก่อนจะใช้สายเก่าเส้นนู้น
เป็นไร <laughs> อย่านะ
ลาบ ลาบปลาไหลออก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 ฤทธิ์ละ ลาบกับแกงอ่อมกับข้าวเหนียวผสมผสานทำงาน
อย่านะ
ผลิตเป็นอะไรเอาขึ้นมาเนี่ย
น้ำ
ผลิตเป็น
ผลิตเป็น
ยายาตาหวาน
เออ ผลิตเป็นยาตาวาน
มีร้านขายโอเลี้ยงเย็นๆคนขายสวยๆไหมเนาะ ไปร้านไหนก็มีแต่อาแปะขาย ไม่ได้กินสักที
เออกินของอาแปะแหละเข้มข้นดีสูตรโบราณของจริง
มีอาม่าอาแปะขายไม่มีสาวๆมา ขายเลยอ่ะไม่มีแรงขับรถแล้วเนี่ย
ทำยังไงสาวๆเขาไปขายกาแฟเนาะ
เออสาวๆเขาขายกาแฟสดกันหมด
น่าตัวเองกินกาแฟไม่ได้
สวยๆเราก็มากินโอเลี้ยงนี่ก็จะเจอสาวสาวขายโอเลี้ยงก็มี
ก็สวยในยุคนั้นนะสาวขายโอเลี้ยง
ยุค six ยุค seventy นะยุค eighty seventy นะนะ ถนนเส้นนี้ก็ดูดิมันตรงตัวแล้วมันขับแล้วมันง่วงง่วงใช่ไหม
ไอ้นี้เป็นเส้นเส้นใหม่เนาะลุงเด่นเนาะ
โดนตัดใหม่เนี่ย ตัดใหม่
ตรงมากเลยอะ
นู่นน่ะไปออกเชียงของเชียงของกันน่ะ
ตรงแบบนี้เครื่องบินลงได้เลยแล้วเนี่ย
เออ
เนาะ
แต่ถ้ามีแบบเหตุฉุกเฉินนี่เครื่องบินมาลงได้แล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นรันเวย์เลยแหละแต่ว่าปีกเครื่องบินอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเสียนะเพราะเสาไฟฝั่งนี้มัน <laughs> แต่ปีกฝั่งนี้อยู่เขามีปีกฝั่งนี้อาจจะโดนเสาไฟเล็กๆเนี่ยตบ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 ไปเลย
อ่าเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งค่ะร้านเจ๊เตี้ยง
อืมไปร้านเจ๊เตี้ยงหน่อยก็กลับแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
ง่วงนอนมา
โอ้ตายตายเอาไม่จิ้มแขวเปล่า
อืม
เอาไม่จิ้มแขวจิ้มตาไว้วะ
ใส่นมแล้วเจ้า
อ่าโอเลี้ยงใส่นมยกล้อเลย
ค่ะ
หนูเอาหนูเอาชา ชาเย็น
ค่ะ
อยากเอาชาไทยนะ
ว่าแล้วทำไมเราจอดร้านนี้
ชาไทยนั่นแหละ
ทำไมรู้แล้วทำไมเราจอดร้านนี้
ทำไมอ่ะ
กุมารเรียก
โอ้
อยู่ดีๆขี่มาเบรกก็ไม่ทันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูนางกงนางกวัก
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
มีของเยอะเนี่ย
แวะ ผ่านมาก็แวะไหมคะอยากขายมากเลย
เอ
ได้เลยค่ะ
อ อยู่
ของหนูชาชาไทยเอาบอกไปหวานนะจ๊ะหวาน
อยู่
เจ้าเจ้า
น้อย
ของผมก็ไม่ต้องหวานมาก
ค่ะ
ลดน้ำตาลลงช้อนหนึ่งจากจากเคยใส่
ค่ะ
อ่า
เห็นแล้ว
อร่อยมาก
ฮะ แต่เอาเข้มๆโอ้นี่สวนปาล์มด้วยเนี่ย
โอ้อากาศดีเนี่ยลุงเด่นอืมอากาศดีเลยอ่ะ
มันไม่ได้ตัดเลย
อืม
มันสูง
แม่กินร้านอย่างเงี้ยครับกาแฟสดไม่ค่อยมันแรงไป
มีเจ้าน้องแต่ปีบ่ได้เก็บมันเลย
อ๋อมันเลยสูงขึ้นนะคะ
เจ้า
ปลูกสตอขายไปดีครับอัน
อ๋อ
สตอบ้านเขาเขาแถวแถวนี้เขาปลูกสตอได้ออกผลดีนะ
อ๋อเหรอ
เจ้า
ทางบ้านนายเบิ้มอ่ะ
อืม
มี
ยางก็นักนักเนาะวันนี้เนาะ
อ่ามีมีถูกมีเกือบทุกบ้านครับตอนเย็นๆนี่คนแก่เอาสตอมาขายเต็มอยู่
อืมเขาต้อเส้นบ้านของท่านผู้ชาย
ไม่ได้ใส่นมเหรอเมื่อกี้เขาถามว่าใส่นมหรือเปล่าอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
นี่เขาก็คนนี้ไง
เอาใส่แล้วเหรอ นะกินชงกินชากันไปเราก็จะเดินทาง อ่า
อืม นี่หอม
เข้มข้นดีมากเลย มันไม่เย็นเนี่ย <laughs> ทำไมไม่เย็น เดี๋ยวก่อน อืม มาแล้วครับร้านเจ๊เตี้ยง นี่ ร้านเจ๊เตี้ยง น้องฝ้ายเดินผ่านเซ็นเซอร์มันดีมากนะรถตัวนี้เซ็นเซอร์มี รอบคันเลย มันยังมีอยู่บ้างเนาะก็โอ้ยังตีนี่ครับใครมาก็มาสั่งได้ครับนี่เจ๊เตี้ยงแกก็ลงเยอะครับเนื้อกองเลย ขายเนื้อวัวเนื้อควายครับสดๆน่าจะมีอยู่ โอ้ไส้วัวนะโอ้ไส้ควาย เจ๊เตี้ยงกำลังกอกไส้ขี้เพี้ยครับโอ้เป็นแต่แสบแท้แล้วครับก็ไปส่งของมาเรียบร้อยแวะซื้ออาหารปลามาหนึ่งกระสอบด้วยเดี๋ยวจะเข้าไปดูสวนแป๊บหนึ่ง ปลาเป็นยังไงไม่รู้ครับหมดแล้วหมดหมดสวนแล้วมั้งปลา โอ้ทางเข้าบ้านลองหวายนี่ก็เขียวขจีครับตอนนี้
ข้าวสวย
ข้าวสวยแล้วไปตอนแต่ข้าวเล็กๆกลับมาเขาจะเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย เขาไปทำอะไรเขาไปหาอะไรกันเนี่ย
หาฟาง
ฮะ ไปเกี่ยวอะไรเนาะ
ไปเอาหญ้าเหรอหญ้าในข้าว โอ
ทางเข้าบ้านลองหวายครับ
้ พ่อหลวงเฮ็ดเฮียนหลังใหญ่ๆ
พ่อหลวงเนี่ย
เอาพ่อหลวงมาสั่ง อันเฮีย
โอ้เดี๋ยว
ขวัญชัย
ขนชัยเดี๋ยวจะขึ้นมันมันได้มาขึ้นบ้านใหม่ของเขาเนี่ย
เลี้ยงเที่ยเหมือนหมู่บ้านลงหวายพุ่นได้นี่
เออร้านร้านรับข้าวเชิญทั้งบ้านหนองหวายแหละ
เรียนเชิญทั้ง เชิญทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะแล้วก็นี่ลานที่เขาจะเอาโต๊ะมานั่ง
อืม เออแล้วเขาก็มาจัดโต๊ะจีนอยู่นี่เลยเนาะ
ใช่แล้วเขาก็จะมีหมอลำมีดนตรี
เออเอาหมอมาลำมาเออ
ทุกปีถ้าเขามีงานอ่ะเขาเรียนเชิญให้พ่อหลวงประกาศเลย
อืมพอเขาก็เล่าซื้อเกษตรผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องบ้านร่องหวายครับ
เชิญแขก มา อู้ รถผู้ใดคือสวย
อ่านี่ก็เป็นชีวิตประจำวันหลังจากที่เราไปเที่ยวกันมานะครับพี่น้องก็เป็นบรรยากาศของ อ่ากลับมาอยู่บ้านนะเป็นยังไงเนาะ ไก่ย่างนี่ก็ไม่ขายเลยวะ เจ๊แหม่มเราเจ๊แหม่มคนสวย
คนสวย
เจ้าของรีสอร์ท
เจรีสอร์ท
มาถึงร่องหวายแล้วกลับมาอยู่ในโหมดปกติ
<laughs> เงียบเงียบระบาดเท่าเนาะ
ฮะ
หมู่บ้านละหวายเงียบจังเลยอ่ะ
เขาไปไหนกันหมดเนี่ย
เหมือนหมู่บ้านล้างอะไรประมาณนี้
<laughs> ก็มีปั๊มน้ำมันเล็กๆปั๊มน้ำมันหลอด
ค่ะ
อ่า
แต่ร้านขายของชำเยอะนะ
ร้านขายของร้านขายของก็มีอย่างนี้
ร้านขายของชำ
นี่ร้านประจำโรงเรียน
มีร้านประจำโรงเรียนน้ำแข็ง
ชื่อ ชื่อน้ำแข็งชื่อ
อะไรเย็น
อ่าสองร้านนี่แหละก็มาซื้อนี่ร้านเบียร์วุ้นนี่ก็ได้
ๆอันนี้ผ่านไปอีกแยกนึง ก็มีร้านมินิมาร์ท
อืมอันนี้ก็เป็นร้านมินิมาร์ท
อันนี้ร้านใหญ่หน่อยค่ะมินิมาร์ทมีทุกอย่าง
อ่า ทุกอย่าง
มีเบียร์วุ้นด้วย
นี่ตอนเย็นเป็นบาร์นี่เดี๋ยวเราจะไปทำบาร์หลังบ้านเรานะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจะทำอย่างเงี้ย แหมเป็นทำคล้ายๆอย่างนี้เลย อันไหนเขาดีแล้วก็ก๊อปปี้ไป
แล้วก็แยกเข้าบ้านเรา ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวนำชัย ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปุ๊ก็ตรงไป
อ่าเดี๋ยวด้านหลังก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปุ๊น้ำเงี้ยวเจ๊ปุ๊
น้ำเงี้ยวเจ๊ปุ๊ แล้วเราก็มาถึงบ้านเราแล้วกล้วยตานีนี่บ้านยายทัน
มาถึงบ้าน แยก แยกบ้านของเราก็จะหมุอยู่มุมแยกเป็นบ้านยายทัน แล้วก็เป็นบ้านเรา
หญ้าก็รกเต็มบ้านแล้วทำไมไม่ได้กลับมาบ้านเป็น นานแล้วมาถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง
บ้านลุงบิ๊บแล้ว เอ๊ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาเราจะไปรื้อบ้านหลังนี้แหละ กำลังให้ช่างช่างก็รอรอ รอรอเรามา เอาเอาเพลงดังได้ยังไง จุ๊บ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  ไม่ได้ปะ อ้าวภารกิจวันนี้เรียบร้อยโอ้ไม่ได้ขี่เอารถไปขี่ขี่เล่นเลยนะมอเตอร์ไซค์สามคัน
ยากตาย ยากตายแล้ว
นี่
ไปอีกไปอีกไปอีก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 ค่ะ
นะอันนี้เดี๋ยวมีเทคนิคนิดหน่อยสำหรับคนขับรถนี่เซ็นเซอร์หน้าดัง คือรถเกียร์ออโต้ โดยเฉพาะ Ford เนี่ยนะครับมันไม่เหมือนเกียร์ของเกียร์ Fortuner นะครับรถ Fortuner เขานี่เขาจะแค่แค่โตโยต้าเนี่ยเขาตึ๊กเขาจะมีแบบนี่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 อย่างนี้ ถ้า เกียร์ออโต้ Ford นี่นะครับแค่เกียร์พังเป็นแสนนะตัวนี้เป็นเป็นตัวโฟเนาะ เวลาจะใส่เกียร์จะจอดก็ต้องแบบให้มันทำงานมันก่อนอย่างนี้ เวลาจะจอดรถปุ๊บบางคนลูดปื๊ด มีโอกาสเกียร์จะพังครับก็ จังหวะมันหน่อยนึง จังหวะให้เขาหน่อยหนึ่งไม่ใช่ลูดจวดมันมันสามารถลูดได้เลย ลูดปื๊ดแต่ว่ามันจะมีผลกับเกียร์ระยะยาวครับซึ่งเกียร์ฟอร์ดนี่ถ้ามันพังมาเป็นหลายแสนเป็นแสนครับก็เลย ถ้าขี่ก็คือต้องต้องอย่างนี้ก่อน ครับคือถ้าเป็นโตโยต้ามันมันมันจะมีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรอย่างเงี้ยคือฮอนด้าเขาก็จะมีนั่นนู่นนี่แต่อันนี้มันสามารถลูดขึ้นลูดลงได้เลยคนไม่เคยขี่แบบจับลูดปวด จับขึ้นจับลงเนี่ยมันก็จะมีทำให้เกียร์พังไวครับ ไป ไปละ พี่เขามาเที่ยวบ้านนะพี่เขามาเที่ยวบ้านเขาบอกโอ้ตรงนี้สวยมากจริงๆตรงนี้ถ้า ยุ้งฉางยายทันเนี่ย มันคลาสสิกนะถ้าทำความสะอาดดีๆเก็บตรงนี้เคลียร์ดีๆนะครับเป็นแบบเป็นร้านอาหารเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะสวยนะ อันนี้อายุสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะครับนี่ ยุ้งฉางเก็บข้าวนะแต่ตอนนี้ไม่ได้เก็บข้าวแล้ว ยายทันเอาข้าวไปเก็บไปบ้านหลังนู้นนี่รถเราก็ จอดจนแบตหมดสามคันนะเพิ่งเปลี่ยนแบตใหม่หมดเลยครับสามคันนี้ เปลี่ยนแบตหมดใหม่หมดละ ก็พร้อมขี่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยแบตเตอรี่ยัง ไม่ได้ขี่เลยนะครับมีคนมาขอซื้อผมเฮียร้านโชคและผลไม้นี่เขาบอกจะขี่ไป ดูสวนหน่อยขอซื้อต่อสี่หมื่นผมยังไม่ก็ยังไม่ขายเพราะขายไม่มีขี่นะนี่แหละอยากได้แหลก เอาใส่หลังรถตู้แล้วก็จะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้แหละมาติดหลังรถตู้เวลาเราไปเที่ยวเชียงมงเชียงใหม่อะไรอย่างงี้ก็ ลงดอยก็ใช้มอเตอร์ไซค์ต่อเลยนะครับ ไปแล้วพี่น้องก็เป็นอีกวันหนึ่งภารกิจในการทำงานลุงเด่นครับก็ ไปผู้จัดการก็ไปละ ก็ อ่าเหนื่อย นี่ไปซื้ออาหารมา อาหารปลาดุอาหารปลาให้นี่ครับ ไปนะครับเดี๋ยวรอช่างมาเคลียร์แรงบ้านรถตู้ก็จอดนู่น รถตู้นอนออนทัวร์จอดจอดชาร์จแบตอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวมันยังไม่ได้ล้างเลยเป็นโคลนมากเดี๋ยวก็จะเอากลับมาล้างนะครับ ไปแล้วนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าภารกิจลุงเด่นครับนะ
ครัวบ้านทุ่ง
จะมีทริปใหม่หรือจะไปไหนก็รอติดตามนะครับพี่น้องก็เก็บบรรยากาศการเดินทางของเราให้ได้เห็นประมาณนี้ครับวันๆหนึ่งนะ
ตกเย็นเราก็มารวมตัว ที่ครัวลุงเด่น
อ่า รอติดตามคลิปต่อไปนะครับจะไปเที่ยวไหนกันต่อหรือจะไปหานาเล่เจอเมนูเด็ดๆรอติดตามนะครับ
หากินพาเที่ยว นาเลเทดีวัวลุงเด่นป่าเคนเหลือบมาเห็นเป็นตาแซบตานัว ยายทันรอเติมพริกข้าวคั่วสาวอ้อยเตรียมผงนัวรัวยายกระเซ็น